ไทยโขงมื้อนี้ครับ มา คารวะ ท่านพระอาจารย์พวงวัดถ้ำฮ้าน ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา พาพี่น้องมาเที่ยว วัดถ้ำฮ้าน มาเบิงอุโบสถหลังงาม หลังสวยหลังงาม หลังศักดิ์สิทธิ์ อยู่วัดถ้ำฮ้าน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายครับ ทั้งสี่ทิศ สามร้อยหกสิบ องศา อยู่วัดถ้ำฮ้านครับ ไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง แต่ละด้านสงัดนี่คือ ด้านหลังนี่ครับนี่ด้านหลัง ด้านหลัง วัดถ้ำฮ้าน โบสถ์อุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายของท่านพระอาจารย์พวง ไปเบิ่งพร้อมกันสี่ทิศครับ สามร้อยหกสิบ องศา เบิ่งสภาพดินฟ้าอากาศครึ้มครึ้มคือฝนที่ตกแต่ว่าบ่ตกครับ อยู่วัดถ้ำฮ้านครับ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งสี่ทิศ นี่กำลังจะผ่านด้านหลังครับ ไปด้านข้างทางทิศใต้ โอ้โหครับ สวยงามมาก สวยงามจริงๆครับ เห็นพร้อมกัน หลายคนอาจจะบ่เคยมา หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นครับ เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสเพิ่นสร้างไปฮอดไสแล้ว สวยงามครับ อลังการพร้อม แบบง่ายๆ สบายๆครับ สไตล์วัดถ้ำฮ้านครับ ไทยโขงพาพี่น้องมาเยี่ยมมายามมาเบิงมาคารวะพร้อมช่วงเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือด้านทิศใต้ครับ พญานาค เกศพญานาค พญานาค โอ้โหครับ สวยงามมาก พญานาคแต่ละตนครับ นี่ เบิ่งครับ นี่ด้านหน้าครับกำลังจะเข้าสู่ด้านหน้า อุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ ด้านหน้า สวยงามส่ำใดพี่น้อง โอ้โห โคตรเหลือทางนี้เหลียวเห็นฮอดเวียงจันทน์มานี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องจะเห็นอีกภาพบรรยากาศหนึ่ง พระอาจารย์เพิ่นอยู่เทิงอุโบสถครับ มื้อนี้เป็นมื้อสิบห้าค่ำพร้อม เพิ่นลงอุโบสถ ไทยโขงมา ได้จังหวะและโอกาสพอดีครับ เบิ่งภาพเบิ่งสภาพดินฟ้าอากาศครับ สามร้อยหกสิบ องศา นี่คืออุโบสถวัดถ้ำฮ้านนะวันนี้ครับ พี่น้องเห็น สีเหลืองอลามเหลืองเย็นตาเย็นสบายสบายหลังคาสีเขียวครับ เขียวฉ่ำฉ่ำเขียวเข้มเข้ม เขียวแบบสบายใจ นี่คืออุโบสถวัดถ้ำฮ้าน เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ครับ ที่พี่น้องหลายผู้คนได้มาเบิ่งได้มาเที่ยวได้มาร่วมกันสร้าง ตั้งแต่เริ่ม ก่อรากปักฐานครับจนฮอดมื้อนี้ แล้วล่ะครับสมบูรณ์แบบ สวยงามอลังการครับ สวยงามอลังการ คักหลาย สามร้อยหกสิบองศาอยู่อุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ นี่ประตูด้านหลังอุโบสถทางขึ้น พญานาค คึมคึมคือฝนตกฟ้าฮ้องพร้อมมีเสียงคึมคำคึมคำพร้อม นี่ เบิ่งครับสามร้อยหกสิบองศา อุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ ท้องฟ้า บรรยากาศ ฝนบ่ตกครับ สามร้อยหกสิบองศาบนท้องฟ้า ทั้งภาคอากาศทั้งภาคบนดินครับ วัดถ้ำฮ้าน บ้านดอนขนุนตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคาย ไทยโขงวันนี้รายงาน พาพี่น้องมาเยี่ยมมายามมาเที่ยวมาคารวะพร้อม ขอบคุณมากสวัสดีครับ